นางไพผกาผิวดำ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา โรงเรียนคลองสองเสวตสมบูรณ์อุปถัมภ์ ขอนำเสนอข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการร่วมกับครูและผู้ที่เกี่ยวข้องในการปรับปรุงหลักสูตรและจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน หนึ่งจุดสอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและสภาวะการมาเรียนในโรงเรียนหลังจากเรียนแบบออนไลน์มาเป็นเวลานาน หนึ่งจุดสาม มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเน้นการตั้งรับและหาแนวทางการแก้ไขปรับปรุงสภาวะถดถอยทางการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนได้ปรับตัวกับการมาเรียนในโรงเรียน ส่งผลให้ครูทุกคนมีแนวทางการจัดการเรียนรู้และนักเรียนมาเรียนในโรงเรียนได้อย่างมีความสุข หนึ่งจุดสี่ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้โดยทุกห้องเรียนมีสมาร์ททีวีและระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อสนับสนุนในการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดห้า มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูร่วมกับคณะกรรมการนิเทศโดยวิธีการที่หลากหลายมีการกำหนดปฏิทินการนิเทศและแจ้งเป้าหมายการนิเทศให้ครูได้รับรู้ก่อนรับการนิเทศมีการจัดวางระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หนึ่งจุดหก มีการจัดพัฒนาครูและส่งเสริมให้ใช้การวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งผลให้ไม่มีการร้องเรียนใดๆเกิดขึ้น ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน สองจุดสอง มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยกิจกรรมที่หลากหลาย และอย่างเต็มตามศักยภาพ ทั้งนี้คำนึงถึงคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ สองจุดสาม มีการริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ครูทุกคนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เพื่อช่วยเหลือและให้โอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง มีการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ นำสู่การปฏิบัติ ด้วยการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี นำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมายของสถานศึกษา สามจุดสอง มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ด้วยการพัฒนาครูให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง มีการสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้กับสถาบันทางการศึกษาต่างๆ เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายที่ หก สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยร่วมกับองค์กรในท้องถิ่น เพื่อระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา เช่น เทศบาลเมืองคลองหลวง ในการสนับสนุนงบประมาณด้านสุขภาพ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ในการสนับสนุนหน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ ให้บริการด้านวิชาการ แก่กศน.อำเภอคลองหลวง กลุ่มสตรีในเขตตำบลคลองหลวง และร่วมนำเสนอและถอดบทเรียน โรคติดต่อในโรงเรียน ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี และสาธารณสุขอำเภอคลองหลวง ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้วยการเข้ารับการอบรม สัมมนา และศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก รวมถึงมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งในและนอกโรงเรียน ห้าจุดสอง มีการนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ด้วยการพัฒนาครู ให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพในสถานศึกษา และมีการรายงานผล การใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุงเมื่อสิ้นปีการศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่อง การพัฒนาครูให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นยุคที่มีความท้าทาย เนื่องจากเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างสูง ระบบการศึกษาจึงจำเป็นต้องพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เดิม การศึกษามุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเพียงอ่านออกเขียนได้เท่านั้น แต่สำหรับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ การปฏิบัติ และการสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมกัน วิธีการดำเนินการให้บรรลุผลประกอบด้วย หก ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ประชุม วางแผน เตรียมการ Plan ขั้นตอนที่สอง รวบรวมข้อมูลให้ครอบคลุม Information ขั้นตอนที่สาม สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมกับครูผู้บริหาร ดู ขั้นตอนที่สี่ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล เช็ค ขั้นตอนที่ห้า ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี Analyze ขั้นตอนที่หก พัฒนาและปรับปรุง Develop สาม ผลลัพธ์การพัฒนาบรรลุตามเป้าหมาย สามจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ร้อยละเก้าสิบ ครูผู้สอนมีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน สามจุดหนึ่งจุดสอง ร้อยละเก้าสิบห้า เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย สามจุดหนึ่งจุดสาม ร้อยละแปดสิบแปด ผู้เรียนระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม อ่านออกเขียนได้ สามจุดหนึ่งจุดสี่ ร้อยละแปดสิบห้า ผู้เรียนระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก อ่านคล่องเขียนคล่อง สามจุดสอง เชิงคุณภาพ การบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษา ได้รับความพึงพอใจจากผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง